สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากัน วันนี้คมพันธุ์จะมายำหมูแดดเดียวค่ะ หมายความว่า หมักหมูแดดเดียวไว้แต่ยังไม่ตากค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้เราก็ต้มน้ำ ให้เดือดแล้วเราก็นำหมูแดดเดียวลงไปค่ะ คือเหมือนกับว่าไปลวกแต่ว่าเรา ลวกแบบต้มน้ำได้ค่ะพี่น้องต้มให้มันสุกอย่างน้อย มาดูวิธีการนะคะ เดี๋ยวตักหมูออกก่อนนี่ค่ะ ก็จะเป็นหมูแดดเดียวที่เด้งดึงอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง คือเราไม่นำไปตากแต่ว่าเราจะนำมาทำอาหารอย่างอื่น รับประทานแซ่บๆพี่น้องเบิ้งค่ะโอ้เด้งดึงนี่ค่ะ สุดยอดอยู่แล้วค่ะ ส่วนน้ำตรงนี้ครูก็คำพันก็จะปรุงเป็นน้ำซุป สดคล่องคอค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำซุปตรงนี้ค่ะ น้ำที่เราต้ม ที่เราลวกหมูแดดเดียวเนี่ยค่ะเราก็จะทำเป็นน้ำซุปนี่ค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมพันก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ไปทำน้ำซุปนะ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้ อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะคะเนี่ย ผมพันจะทำน้ำจิ้มนี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำลงไปตำพริกสดลงไปเสร็จเรียบร้อย คุณพันก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทราย ถ้าประเภทยำอะพี่น้อง ถ้าประเภทยำเนี่ยเราต้องใส่น้ำตาลทราย นี่ค่ะน้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ1 ทัพพีเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ1 ทัพพีไปเลยนี่ค่ะพูนๆเลยปั๊บ แล้วก็มาตำ สูตรคุมพันคือตำน้ำตาลทราย ถ้าใส่ผงนัวก็ตำลงไปเลยค่ะ จะอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตำลงไปให้เข้ากันดีๆ ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ต้องใส่กระเทียมเลยค่ะ ก็น่าจะประมาณหมูโคมพันเยอะ โคมพันต้องใส่น้ำตาลประมาณช้อนครึ่งทัพพีครึ่งค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องต้องหลายเติบเด้ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตำลงไป เพราะคูมพันว่าถ้าเราใช้น้ำเชื่อม กับน้ำตาลทรายเนี่ยน้ำตาลทรายเขาว่ามันว่าอร่อยกว่านะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ พักไว้ในนี้แหละเพราะว่ากุมพันจะผสมคลุกเคล้า เครื่องปรุงอยู่ในครกเลยจะได้อร่อยอร่อย เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง รอมะนาว เอามาดูกันนะคะ กุมพันก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำไอปลาร้า น้ำปลาร้าค่ะนี่ค่ะน้ำปลาร้าแล้วก็ น้ำมะนาวแล้วก็ หมูแดดเดียวที่เราหมักไว้แต่เราไม่ตากเรามาลวก จะทำ ยำหมูค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นแครอทที่กุมพันสับสับสับเอามาเบิ้งค่ะกุมพันจะทำใส่กุมพันจะผสมใส่เนี่ยค่ะคุณลิขาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็คือพริกสด พริกสดกุมพันตำใส่น้ำตาลแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยกุมพันจะผสมในครกเนี่ยค่ะมันจะอร่อยมากนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาว ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 1 ทัพพี2 ทัพพีใส่หมดเลยค่ะ ประมาณ2 ทัพพี ก็ต้องย่านสมแล้วค่ะพี่น้องมันจะอร่อย นี่ค่ะ ใส่ลงไปน้ำให้ฉ่ำๆเลยค่ะ นี่ค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ค่ะ ทีนี้ก็น้ำปลาร้านี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป1 ทัพพี2 ทัพพีครึ่งใส่ไปเลยค่ะจวดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดูน้ำปลาร้าโคมพัน ป๊าด ดูแล้วนี่ เป็นตำอะไรนะ ตำหมูเลยค่ะพี่น้องแซ่บแท้ๆได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะแครอท เพิ่มสีสันลงไปค่ะนี่ค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ แต่แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ ตั้งโอขึ้นไปเข้านิดนึงนี่ค่ะ ทีนี้กุมพันก็จะยำนะคะ อันนี้คือน้ำยำกุมพัน ยำ โอเรดูน้ำจิ้มไว้ก่อนนะคะ เพิ่มนิดนึง มาดูวิธีการยำนะคะนี่ค่ะ กุมพันก็จะเทปุ๊บลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ กุมพันคลุกผสมจากในคลุกแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้ สูตรเด็ดเคล็ดลับของครูพันธุ์นะคะ ยำหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง รับรองเลยค่ะ จะต้องนุ่ม อร่อย ว้าว ว้าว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 พี่น้องเบิ้ง คนนะ ใส่ลงไป ผักใส่ลงไปค่ะ คนนะพี่น้องเบิ้งเด้อ เอาให้เข้าเครื่องดีๆเนี่ย หมูแดดเดียวที่หมักไว้อะค่ะพี่น้อง แต่ว่า เราหมักหมูแดดเดียวใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ไปตาก เรามาดัดแปลงทำกับข้าว ได้หลายเมนูจริงๆเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ พาดพี่น้องน้ำลายแตกเลยค่ะช่ำ สุดๆเลยค่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้นะ ปื๊ดโอ้นะโอ้นะ สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันบอกเครื่องปรุงก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาร้านี่ค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำมะนาว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถาดเลยค่ะวันนี้ ใส่ถาดใหญ่เลยด้วยค่ะพี่น้องคนนะโอ้ ฉ่ำๆเลยด้วยค่ะมื้อนี้คนนะ ป๊าดคุริขาดู เราต้องได้ซดน้ำแน่เลยค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ว้าวว้าว เบิ้งด้วยค่ะพี่น้อง กินให้จุใจเลยค่ะวันนี้ค่ะคุณนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณพันชิมดูแล้วค่ะรสนี่โอ้โห ได้ใจคุณพันเลยค่ะ โอ้คุณนะ ป๊าบคุณนะพี่น้อง สุดๆเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะมาดูกันเลยค่ะ นี่แหละคือยำหมู ยำหมูอะไรนะคุณ
หมูแดดเดียว
ครับหมูแดดเดียวที่เรายัง ไม่ได้ตากเลยค่ะพี่น้อง บ้านตากเลยค่ะ เราก็จะมีผักข้างเคียง คุณฤทธิ์ถ่ายตรงนั้นละให้ FC เราดู มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินยำหมูน้ำกันเด้อค่ะ ยำหมูสูตรครูคำพันธ์สูตรเด็ด สูตรเด็ดเคล็ดลับจริงๆค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยนะคะวันนี้ค่ะ แซ่บๆนัวๆด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมี ตกแต่งด้วยใบ ตั้งโอ นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บขนาดเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะครูพันก็จะ ตกแต่งด้วยแครอทค่ะ เพราะว่าแครอทเนี่ยสามารถที่จะเป็นผักได้ด้วย นี่ค่ะ ตกแต่ง ด้วยแครอท แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ พี่น้องเบิ่ง บ่ธรรมดาเด้อค่ะนี่ค่ะ ป๊าด สูตรเด็ดเคล็ดลับเด้อค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ อร่อยเลิศเลยมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สุดๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับคลิป การทำอาหาร เทคนิคการสอนภาษาไทยค่ะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เพื่อจะมีลูกโดดนะเอาลูกโดด ใส่ลูกโดดจากน้อยค่ะ เพื่อครูฤทธิ์นั่นแหละค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเรากิน ถ้าเรายังว่าครูพันธุ์ยังไม่เผ็ดโอเคประมาณนี้ค่ะ โทษด้วยค่ะครูพันธุ์ก็ใช้มือนิดนึง มือครูพันธุ์สะอาดแล้วค่ะ โอเค เบิ้งค่ะพี่น้องปุ่นนะ สุดยอดเลยค่ะ ยำหมูค่ะพี่น้องยำหมู แดดเดียวสูตรครูพันธุ์พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ